สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราขับแล้วรวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รถเบนซ์ e250 cdi w212 รุ่น Elegant เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2011 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 729,000 บาทเท่านั้น ปรับราคาลงมาเป็นราคาโปรสุดๆเลยนะคะ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีเต็มด้วยนะคะ คันนี้นะคะเว็บไซต์ขายดีนะคะ มีการตรวจสอบคุณภาพรถนะคะ โดยมีใบยืนยัน การตรวจสภาพรถเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้รับประกันบอดี้ให้เลยไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ รถสวยสภาพดีสุดๆเลยค่ะ ราคาเบาๆอยู่ที่ 729,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ไปเลยนะ ส่งเดือนละ 14,000 บาทค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถสวยหรูหราน่าใช้มากๆเลยนะคะ ราคาเบาๆอยู่ที่ 729,000 บาทเท่านั้น รถเบนซ์ e250 cdi นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ w212 เกียร์ออโต้รุ่น Elegant ปี 2011 ค่ะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้ามี memory 3 จุด ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ลายไม้รอบคันนะคะ กุญแจรีโมทค่ะ Airbag ABS พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียงนะคะ AM FM CD AUX ค่ะ ม่านไฟฟ้าหลังนะคะ มีใบตรวจสอบคุณภาพจากเว็บไซต์นะคะ การันตียืนยันได้เลยนะคะ ว่าคันนี้มั่นใจนะคะในคุณภาพเลยนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีเต็มเลย หายากสุดๆเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยสำหรับรถคันนี้ค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ กว้างนั่งสบายแอร์แบ็กรอบคันเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถเครื่องยนต์ดีเซลนะ และคันนี้เป็นสีดำด้วยนะ สวยสุดๆเลยค่ะ เท่มากๆเลย แม็กก็ลายสวยด้วยนะคะ น่าใช้ค่ะ ขับแล้วรวยเลยนะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะสำหรับรถคันนี้นะ จัดได้เต็มเลยนะคะ ถ้าคนซื้อประวัติดีค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย ด้านเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ หน้าเครื่องค่ะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ รถสวยหรูหราน่าใช้ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะรถเบนซ์ e250 cdi เกียร์ออโต้รุ่น Elegant ปี 2011 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ